นะครับคลิปนี้
คลิปนี้
เราจะมาทำลาย
เราจะมาทำลายรถถังนะครับพี่น้อง
รถถังให้ได้นะรถถังอยู่ตรงนั้นนะ
คน น่ะ
ดู
เนี่ยรถถังเนี่ยผมชี้ให้นะน่ะ
ตรงนั้น
รถถังอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหมทุกคน
ผมจะหาวิธีทำลายด้วยปืนและรถ
ผมชี้นะให้นะ เออ
ดูว่า
ผมก็มาหาวิธีทำลาย
ที่แรก
รถเลย
มา
ขั้นตอนแรกเลยขี่รถแม่ง ขี่รถไปชนมันเลย
ยังไง
แง่แง่แง่ ตุ้มน่ะโอ้โหมันโคตรแข็งแกร่ง
ปังโดนระเบิดตุ้ม
ทำไร ไม่ตายไม่แตก มาปืนพกแม่ง ยิงยิงยิงไม่แตก
ปืนเนี้ย
ปืนเนี้ย
โคตรโหดมาก ไอ้ปืนนี้
แรงมาก
มันสามารถยิงรถน่ะ
ผมไปดูว่ามันยิง
แป๊บเดียวแตกไง
นัดเดียวหรือสองนัดไม่รู้ผมจำไม่ได้นี่เห็นไหม
อย่างเช่น
ยิงปุ๊บ มายิงให้ดูยิงปุ๊บแตกโอ้โดนจับแตก
นัดเดียวแตก แตก แม่งเลย
รถไม่ได้แตกนะผมน่ะแตกเอง
แม่งนี้แม่งทำลาย
แม่งโดนตำรวจจับแม่งเอ้ย
แม่ง
เดี๋ยวผมต้องไปหาใหม่
เอ้ยไม่รู้จะจับ
แม่ง ไอ้ตำรวจเวรเอ้ย แม่ง เพื่อทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครฆ่าได้
ทำลายรถถังให้ได้
ชนเละเป็นคลี่เลยเดี๋ยวรถถังคันเดิม
รถถังแข็งแกร่ง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจดำลาทั้งคองปังพุ่งชนอีกรอบไม่เป็นไร
ไม่แตก ไม่
มาตั้งท่า โอ้ พุ่งชนอีกรอบครั้งนี้รถถังแตกถุย
ครับ โอ้ มาปืนใหม่ปืน
รถเราเนี่ยแตก
ซองเล็กนะโคตรดี
นี่เอาใหม่
แม่งยิงรถ
ยิงให้ดูคันเดิม
ได้แค่ 2-3 นัด
ฮะ
ยิงแล้ว
นัดเดียวก็ได้
มาปะ
มายิง ไหม
ยิงเลย
ปิ้ว
แตกไหม
ยิง ไปเรื่อย ยังไม่แตกอีกยังไม่แตก ตำรวจมาไหม โอ้ยไม่เห็นตำรวจยิงต่อยิง
ไม่รู้ไม่มีอะไรเลยมา
ยิง เอ้ยไม่ได้ต้องเปลี่ยนอาวุธแม่ง
ใส่ว่า
นี่เบิร์นเลยเบิร์น หมดแก๊สใช้ไม่ได้ไม่รู้ว่าแม่งวิธีการยิง
มันขึ้นว่ะ
รถแม็กแม่งเลยเฮ้ย
มันขึ้นแล้ว
มันขึ้นรอนิดนึง
ฮะ
ระแวงอะไรวะ ระแวงเอ้ยดูมาจากไหนวะตำรวจ เขาว้าไปเหรอวะแม่ง เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยใกล้ละใกล้ละเออ
ไม่ได้ก็เอาบีจีแหละ
มาปังปังหนึ่งครั้ง
ยังไม่ได้อีก
ยิงตำรวจยิงรถถัง
ไม่มีผลเลย
โอ๊ยยังไม่เป็นไรหน้าสอง
โอเคหมุนละ
โอ้โหหมุนติ้วเฮลิคอปเตอร์ตูม
ตู โคเซ็ง
โอ้เซ็งเลย
ลายเยอะ แต่อันนี้เราจะมาทำลายด้วย
โอ้โห เดี๋ยวต้องมาทำลายรถถังคันสอง
รถกัน
รถถังคันที่สองเรดี้
แตก
มาทำลายให้ดู มารถถัง มาตั้งหลักเดี๋ยวไป
เลย
เนี่ย ปัง แตก มีอะไรอีก มีอะไรอีก เน้นเน้นเลยไปเลยปัง ยังไม่เป็นไร เอาอีกเน้นเน้นแตกปังไม่ใส่แม่งทำทำไม มา
มาทำร้ายด้วยระเบิดกัน
ยิงเลย
แปะไกลๆ
นี่ระเบิดนี่ของแรแม่งแรงสัตว์เลย
แปะได้ไหมวะ ไม่
แรงขนาดไหนดู ดูไว้
โอ้ย
รถถัง
แรง
ปุ๊บครั้งนี้
โอ้ยควันขึ้นเลย
โอ้ โหคนขึ้น เฮ้ย
เฮ้ยระเบิดนี้แรงจัด
สองครั้งแตกเนี่ย
โอเคชัดเจน
ปัง โอ้ my god
ระเบิดนี้สองครั้งแตก
ทีแรกเมื่อศัตรูขับรถถังมาก็ใช้ระเบิดนี้แม่งสองครั้งแม่งแตกเลย
ไหม มึงไม่เอาเหรอ มึงไม่เอาวะ มึงไม่เอา
มา ใส่แม่งยิงแม่ง
This is my car now.
นี่ รถคันนี้ก็ได้วะ หารถถังมาใหม่ ตรวจสอบหารถถังก่อน เบิ้ลเอาตีลังกาเรียบร้อยตรวจสอบโอเคปังระเบิดแม่งระเบิดตู้แม่งเลยครับนะไปหารถถังกันครับพี่น้อง เงี้ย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 
แบบ
เงี้ย ตัดเป็นตอนนี้คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย